เพิ่งจบไปนี่ก็คืองาน t h ไอคอน Evolution Cash Cloud ครับได้ผลตอบรับที่ดีมากคนมาร่วมงานนับหมื่นคนนะครับก็ได้ทั้งสาระความรู้ได้แรงบันดาลใจในการทำธุรกิจออนไลน์กันไปนะครับไม่มากก็น้อยแต่ผมเชื่อว่างานนี้จะทำให้ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจได้ครับผม จริงทำงานที่ Impact บ่อยเหมือนกันนะครับในการมาทำพิธีกรแต่ว่าในการทำงาน Icon Evolution ใน2ครั้งที่ผ่านมาในเรื่องของการเตรียมงานด้วยกับทีมงานทุกคนนะครับค่อนข้างหนักกว่าการทำรับหน้าที่พิธีกรเพียงอย่างเดียวครับเตรียมงานกันหนักพอสมควรเลย อ่ามันจะได้แบบสแตนสเตลล์งี้เลยถูกป่ะแปลว่าจริงจมันได้เก้าใช่ครับจริงจริงประมาณนี้แหละประมาณประมาณเหมือนเขาเปิดแล้วก่อนใช่นอนนี่เงี้ยเขาบอกหมดอะไรวะแล้วเดือนไม่ได้นะเดินไม่ได้ด้วยกูต้องอยู่ดิ่งๆออกแค่แค่มันมันอย่างี้ได้พี่แค่หนีแค่หนีแค่มือแคนี้แบบเออแต่ว่าแค่นี้การตอบำถามกายที่คุณทำในวันนี้หรือไม่ทำจะส่งผลแสดงให้เห็นส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของการ จัดวางซีเควนซ์ให้เหมาะสมเนื่องจากว่างานวันเดียวของเราครับมันมีหลากหลายซีเควนซ์มากแล้วก็หลายอันที่จะต้องจัดเรียงกันว่าอะไรควรจะอยู่ก่อนอะไรควรจะอยู่หลังและมันควรจะต่อเนื่องด้วยอะไรกันดีอะไรที่มันเป็นดีเทลเล็กๆน้อยๆมันจะสําคัญทั้งหมดเลยแล้วตรงไหนที่มันเป็นจุดบอดเราต้องมีการรันทรูนก่อนครับเพื่อวันจริงจะได้ไม่เกิดปัญหาครับ เพราะว่าเราเตรียมงานนี่ฮะไอคอนเอเวอรลูชันนะครับผมเนี่ยมานอนที่นี่เนี่ยได้ประมาณ6คืนแล้วเพื่อเตรียมงานใช่ครับไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรสักหน่อยอ่ะจะเล่นมุกก็บอกกันเต็เตรียมจริงๆเราใช้เวลากันนานพอสมควรเพราะว่าเราบรันทูกันตั้งแต่เที่ยงๆเนาะกว่าจะเสร็จกันเนี่ยผมว่าน่าจะมีตีหนึ่งตีสองกันได้ไหนจะจอไหนจะสไลด์ต่างๆของผู้บริหารที่จะต้องขึ้นพูดมีการขับรถเข้ามาด้วยเพราะว่าในงานเรามี จับสลากรถถึง2คันไม่ว่าจะเป็น B M W แล้วก็ Mercedes Benz ถือว่าเป็นการเตรียมงานที่เหนื่อยครับแต่ก็ผลตอบรับก็ดีจากวันจริงนะครับแล้วก็หลังจากงานมาก็ได้รับคำชมมาเยอะเลยครับกั เป็นรถในฝันผมอยู่แล้วมาแต่งแล้วก็ได้ครอบครองคันนี้มาประมาณ6ปีแล้วครับออกงานน้อยมากเนื่องจากว่าค่าตัวเขาแพงค่าตัวเขาจะแพงกว่าผมอีกแต่ว่างานนี้ไม่ได้ทุ่มค่าตัวนะฮะไม่ให้ใจคุณเด็ดมากสุดยอดสุดยอด <S <S 2> <S 2> แล้วก็รู้ก่อนว่าจะต้องเอามาแตงเข้างานวันเดียวใจคุณเด็ดมากสุดยอด ทั้ง5คนีนการรวมตัวเนี่ยยากมากนะผมถือว่าเดียคอนนี่คือสุดยอดบริษัทออนไลน์เลยที่เอาทั้ง5คนมารวมตัวกันได้ในงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีก็ว่าได้สำหรับ Icon Evolution c a s h Cloud นะครับเป็นบริษัทเดียวที่ทำแบบนี้ได้ ในการที่จะต้องรับมือกับทั้ง5คนจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเขาเป็นมืออาชีพกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องบรีฟอะไรเขาเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วทั้ง5คนก็สนิทสนมกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้เจอกันนานเออมันก็คิดถึงนะเรื่องราวเก่าๆที่เราไปที่อครจอนกันมา5432ี่ที่เราไปทําบุญร่วมกันปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเนื้อปล่อยตัวสุดยอดครับคุณขายอะไรครับยาสีฟันบูครับโอ้โหแฟนคุณขาวมากเฮ้ยจริงๆนี่เดี๋ยวผมเท่านี้หรูโอ้ติดเลยติดเลย นี่ระปุระปุข้าวอุ้ยขึ้นมาเลยไอ้หพวกเราท <c oughs> ั้น่าอยู่รงก,กันเลยนไม่เม้านีไม่มีครับเพราะสุดท้ายถ้าเจอคนเป็นหมื่นถ้าคุณไม่ตื่นเต้นคุณผิดปกตินะผมถูกปลูกฝังมาแล้วก็สอนว่าต้องไม่ชินเพราะถ้าชินเมื่อไหร่งานมันก็จะหยุดอยู่ที่เดิม เวลาที่เราจะเข้าไปบอกคนที่เขาจะต้องขึ้นมาพูดในงานเช่นเดียวกันนะครับเช่นคนที่จะต้องมาแชร์เคล็ดลับเกี่ยวกับสุขภาพเขาก็จะตื่นเต้นว่าโอ้โหทำยังไงให้ไม่ตื่นเต้นผมก็พูดให้เขาสบายใจเลยครับไม่ต้องกลัวตื่นเต้นแน่นอนสุดยอดแค่ต้องมีสมาธิกับมีสติกันมดีๆครับแต่วันนี้ผมเป็นคนที่ผมมีความสุขที่สุดคนหนึ่งที่ผมพาครอบครัวผมทุกคนมาอยู่ที่เส้นชัยพร้อมผมไม่ได้ริงเขาไว้ที่จุดเริ่มต้น จริงๆแล้วคิดว่าผมจะดึงเวลาได้นานแค่ไหนระหว่างที่บอสแต่งหน้าครับเพราะบอสยังแต่งหน้าไม่เสร็จอันนี้คือเรื่องจริงฮะจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปในรายการรายการหนึ่งอยู่แล้วนะครับพอมัน face to face แล้วอะมันสามารถดึงเอา i m p r e s s i o n ของคนได้มากกว่ามันก็เลยทําให้คนได้เข้าถึงมากกว่าจากการดูในจอโทรทัศน์เฉยๆต่อให้มันเป็นคอนเทนต์เดียวกันนะครับเพราะสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่สคริปต์อยู่ดีอย่างที่บอกคือมันออกมาจากใจแล้วมันเป็นแฟกต์คือมันเป็นเรื่องจริงมันก็เลยพูดดไไป้แบบความ จริงใจที่เราต้องการจะสื่อไปให้เขาได้รับจริงๆครับว่าเรารู้สึกอย่างไรและอยากให้เขาเก็ตจริงๆกับสิ่งที่เราเคยเป็นแล้วก็กําลังจะเป็นไป ที่ทําให้ผมมีความมั่นใจในการทํางานก็คือยาสีฟันบูมนั่นเองครับไม่จากว่าการทํางานของผมเนี่ยต้องใช้ปากทํางานต้องใช้เสียงทํางานมันคงจะไม่เหมาะสมมัง้งถ้าเดินขึ้นเวทีไปและปากเหม็นเหลือเกินเพราะฉะนั้นครับยาสีฟันบูมครับจะทําให้คุณมั่นใจเวลาที่คุณจะพบปะผู้คนหรือเวลาจะพูดกับคุณยิ่งธุรกิจที่ต้องใช้ปากเป็นอาวุธของคุณแล้วครับนี่ฮะติดไว้เลยครับยาสีฟันบูมครับและคุณจะมั่นใจได้มากกว่าเดิมลองกล้าครับกล้าที่จะเปลี่ยน มาใช้ยาสีฟันบูมและคุณจะไม่กลับไปใช้ยาสีฟันเดิมๆของคุณอีกเลยผมเองค่ไม่ได้เจอรองกันเลยนะครับีไนไทำได้ครับอน้น้ไจีแบบนี้ครับถ้าคุณอยากจะไปงานไอคอน v อ l u t i ชั่นในปีนี้ติดตามให้ดีครับว่าเราจะจัดขึ้นเมื่อไหร่และผมรับรองว่าถ้าคุณได้ไปงานนี้แล้วครับจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์ได้เร็วขึ้นอย่างแน่นอนครับ